Two, three.
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ นี่เราพากันมาที่นี่ Mister English Education นะครับ เป็นร้านของออฟกับเพื่อนของออฟนะครับ เราก็ทำการเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีฟิสิกส์แล้วก็มีชีวะนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมปลายนะครับ อ่ะวันนี้เราเปิดร้านแล้ว เรามาดูข้างในกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลย ผ้าม่านสวยครับผ้าม่านสวย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศเล็กๆสำหรับไว้นั่งเล่นคุยกับท่านผู้ปกครองที่มาเยี่ยมเยียนกันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์มีหลวงพ่อด้วยนะครับ อ่า เรามาดูตรงนี้กัน แล้วก็จะมีนี่นี่ certificate ต่างๆ ของออฟเอง เอาไว้โชว์ไว้อย่างนั้นแหละ อ่า คราวนี้ก็จะมีนี่มีบอร์ดด้วย ก็จะมีคนนักเรียนกับเพื่อนๆนะครับ มาแปะคำอวยพรต่างๆ นานานะครับ เยอะแยะมากมาย โอเค ดูเก้าอี้เก้าอี้นำเสนอ นิ่มๆ น่ารักมาก เป็นเก้าอี้จาก Index นะครับ ซึ่งค่อนข้างโอเคเลย นี่มีเสื้อมีเสื้อมีเสื้อด้วย มีเสื้อด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้คือสีตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งทำออกมา ก็จะมีนี่ตัวนี้เป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรโปโลปะเสื้อโปโลสีน้ำตาลนี่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ของ Uniqlo นี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ Uniqlo นะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงินครับสีกรมท่านะฮะ นี่ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้คือ season ใหม่ อันนี้คือพิเศษเลยคือเป็นเสื้อยืดคอวี Uniqlo เหมือนกัน น่ารักมาก ยังไม่เคยลองใส่เลยนะฮะ เพราะเพิ่งไปอ่าเอามาจากที่ปักวันนี้เองนะครับ อ่ะ เราเดินดูต่อดีกว่า คือตอนนี้เราก็จะมีอ่ามีที่นั่งอยู่หกที่ด้วยกันนะครับ อนาคตหวังว่าจะมีมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็มีนักเรียนประมาณสิบคน ก็ต้องหาโต๊ะมาเพิ่มอีกนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อไปดีกว่า แล้วนี่คือห้องที่หนึ่ง ห้องใหญ่ห้องที่หนึ่ง เรามีห้องที่สองด้วยนะฮะ ดูห้องที่สองกันเลย ห้องที่สองก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นห้องเสริมเฉยๆ ก็จะมีประมาณ สี่ห้า ที่กันนะครับ สำหรับช่วงแรกๆ ตอนนี้เพิ่งเปิดมาได้สามอาทิตย์กว่าๆเองนะฮะ ก็มีเด็กมาสมัครเรียนกันเยอะพอสมควรก็ดีใจมาก ขอบคุณมากครับ แล้วก็ต่อไป ก็ขอให้ติดตามในเว็บไซต์ของเรานะครับ ใน อ่า Facebook ก็ดูกันว่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิสเตอร์ อิงลิช เอดูเคชั่น นะครับ แล้วเจอกันใน Facebook ขอบคุณครับ บ๊ายบาย